สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพชร พารวยก็มาอยู่บ้านน้องเฟิรนเด้อค่ะ มาตามตัวเลขอะโค้งสุดท้ายของน้องเฟิรนเนาะค่ะเนาะว่า มีเลขเปลี่ยนแปลงไหม ฝันเพิ่มเติมไหมเนาะค่ะเนาะจะได้ตัวใดเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะเนาะตอนนี้เพชร พารวยก็มาอยู่บ้านน้องเฟิรนแล้วเด้อค่ะสิมาสอบถาม ความคืบหน้าของน้องเฟิรนเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะอ่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชร พารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะอ่ะอันเฮาก็ไปถาม น้องเฟิรนกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปตามตัวเลขแล้วก็ไป ถามความฝันน้องเฟิรนว่าจะมีตัวเลขเพิ่มไหมจะฝันเพิ่มเติมไหมเนาะค่ะเนาะอ่ะไปกันเลยเด้อค่ะ
ครับน้องเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเฟิรนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีน้องเฟิร์นนะครับผม
ครับก็วันนี้31
ค่ะ
ครับผม
โค้งสุดท้าย ก็เลย หลังจากที่ลงคลิปแรกไป
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้มาตามโค้งสุดท้าย
ครับ
กลัวว่าน้องเฟิร์นอาจจะฝัน
อืม
แล้วก็มีตัวเลขเปลี่ยน
มี มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่างวด
ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
นี้นะครับ ครับผมถือว่าเป็นโค้ง
อืม
ก็
สุดท้ายแล้ว
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม
อืม
ยังเน้นย้ำเลขฝันเลขเดิมค่ะ
เลขฝันเลขเดิม
จ้ะ ใช่ค่ะ ส่วนเลขเฟิร์นชอบก็อีกตัวหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะแต่นอกนั้นก็คือเลขฝันนี่อันเดิมอยู่แล้ว
อืม
ครับ
จะไม่มีเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะเลขฝัน
ฝันกับชอบนี่ คนละอันใช่ไหมคนละตัว
คนละอันค่ะ
อ๋อเอ๊ะตอน
น่าจะช่องพี่เบาทีน่าจะยังไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อะไรเราก็ตกหล่นชอบตกหล่นกับ
ตกหล่น
<laughs> เพราะว่าบางครั้งก็ไม่ค่อยได้มากับเพื่อน
ได้แต่คนสุรินทร์ทีวี
แต่ว่าคนสุรินทร์กับบ่าวศักดิ์
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้ว
เหลือพี่เพชรพารวยก็น่าจะยังไม่ได้
ครับ
พี่เพชรเพิ่นอยู่บ้านไกลเพิ่นมา
ค่ะ
เขาอยู่ไกลเนาะ
เลขชอบ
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 ใช่ใช่ค่ะ
ก็คงก็คือปู่เหลิมนี่ไม่ได้มาหาเลย
ก็มาหาแค่ ที่ว่าให้เลขที่ตัวเลขยื่นมาหาเฟิร์นเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่เป็นเลข15
ครับผม
ค่ะ เลขนั้นนะคะ ที่ยื่นให้จ้ะ เพราะปกติก็จะไม่ได้ฝันแบบนี้อยู่แล้ว ปกติเฟิร์นจะฝันว่าเขียนใส่กระดาษเอง เป็นเลข3ตัว
ครับ
ครับ
แต่คราวนี้เราฝันเห็นเลข3ตัวแล้วเราวางไว้ กระดาษใบนั้นก็ลอยยื่นมาหาเราคืน เหมือนยื่นมาจากต้นมะขามนะคะเอามาให้
อืม
ครับ
เฟิร์นคืน
ครับ
นั่นแหละค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับปู่เลย
ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
โอ้หรือว่างวดนี้
ฝันล่าสุดเฟิร์นฝันเห็นแต่งู
อื
อ่า
ม
เหลือมตัวใหญ่
งูเหลือมตัวใหญ่
สีทองปนดำ
ครับ
อืม
จ้ะที่เห็นนะคะ น่าจะเป็นฝันที่ดี
ถ้าพี่เพชรฝันนี่
งูเหลือมสีทอง
จะเจอนกคู่นะ
เจอเนื้อคู่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นน้องเฟิร์นฝันนี่บอกว่า
ก็น่าจะเลขจะมานี่แหละค่ะเฟิร์นว่าใช่ค่ะ
เลขจะมาแน่นอน
เป็นงูเหลือมใหญ่ใช่ไหมครับ
เอา
เพราะเคยฝันแบบนี้แล้วเลขเข้า
อืม
อืม
ในฝันน่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ
คือฝันว่าเข้าห้องน้ำ <chuckles> ฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วลูกร้องตามด้วย
อืม
ครับ
จะเข้าห้องน้ำกับเรา
ครับ
เราก็เลยเข้าห้องน้ำแล้วงูมันออกมาจากมันจะเหมือนมีรูในห้องน้ำแล้วงูมันออกมา
อืม ครับ
ค่ะแล้วเฟิร์นก็กลัวจะมาฉกลูกเราเราก็เอาน้ำสาดสาดสาดเรากำลังทำธุรกิจอยู่เนาะเรา
อืม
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 ก็เอาน้ำสาดสาดสาดไม่ให้งูมันมาฉกลูกเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็รีบอุ้มลูกเปิดประตูห้องน้ำแล้ววิ่งออกมาเลย
อืม
ค่ะ
งูตัวใหญ่เนาะ
ในความฝันใช่ค่ะ
สีทองด้วย
สีทองปนดำ
ปนดำ
อืม
ค่ะเป็นงูเหลือมตัวใหญ่เลยค่ะ
อืม ครับ
ครับ
ถ้าเราตีตัวเลขกับความฝันนั่นมันมีตัวไหนบ้างไหม
งูเขาแปลเป็นเลขไหนอะเฟิร์นไม่มั่นใจ
<laughs> ไม่มั่นใจเนาะ
งูหนึ่งตัวน่าจะหนึ่งหรือเปล่า
อืม <chuckles>
ค่ะที่เฟิร์นตีนะแต่เฟิร์น
งูนี่หนึ่ง
อืม
ตีเลขไม่แม่นเลยเฟิร์นรู้สึกว่าตีไม่เป็นนะคะ
ก็
FC ก็ลองตีเลขดูนะครับผมตี
ตีเลขไม่เป็น ค่ะ
ไอ้นี้เรา
แล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
กับน้องเฟิร์นนี่จะไม่ตีเลขเนาะ
ครับ
แต่ถ้าท่านผู้ชม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
FC เราอยากจะ
ตีเป็นตัวเลขก็
ตีความฝัน
อืม
ก็ได้
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย
เอา
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ครับ แบ่งปันกับคนอื่นก็เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องเฟิร์นเนาะบางคนเขาเข้ามา
นะครับ
ใช่
คลิปนี้บางคนยังไม่รู้ว่าน้องเฟิร์นฝันอะไรฝันได้เลขยังไงเนาะ
ค่ะ
ตอนครั้งแรกเนาะ
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
จะให้ลื้อเล่าความหลังให้ฟังนะครับ
ย้อนหลัง ใช่ครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ที่ฝันนะครับ
เล่า
คือความฝันของเฟิร์นครั้งแรกที่ฝันเลยนะคะงวดนี้
ครับ
ก็ฝันว่าจะเดินมาเข้าห้องน้ำแล้วมีคนเรียกเหมือนได้ยินเสียงมีคนเรียกทาง
อืม
ค่ะ
หลังบ้านนี่แหละค่ะประตูหลังบ้านแล้วคนนี้เฟิร์นก็เลยเปิดประตูออกมา
ค่ะ
พอเปิดประตูออกมา มามองทางต้นมะขามเนี่ยทางโพรงตรงเนี้ยค่ะเห็นกระดาษวางอยู่ข้างใต้
อืม
อืม
ต้นมะขามเลย แล้วเฟิร์นก็เลยไปหยิบปากกาเมจิอะค่ะ
อ่า
ค่ะมาเขียนเลขใส่กระดาษเป็นเลข3ตัว
อืม
ค่ะเลข3ตัวที่เฟิร์นเขียนก็เป็น467
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอเฟิร์นเขียนเสร็จแล้วเฟิร์นก็วางไว้ใต้ต้นมะขามที่เดิมตรงโพรงตรงเนี้ยที่เดิมค่ะ
อืม
ครับ
แล้ว เหมือนจะเดินหันหลังกลับไปคืนเข้าประตูคืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
กระดาษนั่นแหละค่ะก็ลอยมาหาเฟิร์นมาชนเฟิร์นคืนเนี่ยเฟิร์นก็เลยหันมา
อืม อืม
เป็นตัวเลข2ตัวเขียนอยู่ข้างล่างของเฟิร์นเลย
ครับ
เป็นเลข 15ค่ะ
อ๋อ
อืม
15
ใช่ค่ะ
ไอ้นี้เป็นคลิปแรกที่ฝันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอันแรกที่ฝันเลยก็จะมี467กับ15
ค่ะ
อืม
ค่ะเหมือนปู่เหลิมแกเขียนให้นั่นแหละค่ะเฟิร์นว่านะคะ
อืม
ครับ
หนึ่งเป็นเลข15เพราะว่าปกติเฟิร์นจะไม่ฝันแบบนี้มาก่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่ต้นมะขามที่จะเขียนเลขให้เฟิร์นเลยมีครั้งนี้แหละค่ะครั้งแรกที่เขียนให้
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเลขสวยอยู่เนาะ 15 67 67รู้สึกว่า
ค่ะ
จะไปตรงกับเลขใครไหม
6 1 5
76กับอาจารย์แซมอยู่เลยเนาะ เอาแล้วเลขชอบนี่เบาทียังไม่ได้เลย
เลขชอบที่เฟิร์น ให้ไปก็จะเป็นเลข19
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เป็นเลขฝันนะคะ467
ค่ะ
ครับ
เลข6ก็เป็นเลข9ได้นะคะ
อ่า
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะเดี๋ยวตีลังกาอีก
อ่า
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเลขที่ต้นมะขามเขียนให้
ครับ
115ที่ลอยมาหาเฟิร์นค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
เลขเฟิร์นชอบก็คือ 19
ค่ะ
19
19ก็เป็น 16ได้เหมือนกันค่ะ
19 ค่ะ
อ๋อน้องเฟิร์นก็เลยตัดให้เลย
อืม
ความ
ใช่ค่ะอันนี้ตัดให้เรียบร้อย
คำว่าชอบของน้องเฟิร์นนี่ชอบแบบไหนครับมีที่มาไหมคำว่าชอบ
เหมือนเราชอบเฉยๆนี่แหละค่ะเหมือนชอบเลข1
อืม ชอบแบบไม่มีเหตุผล
ใช่ค่ะชอบเองเลยค่ะ19
เออ
ก็เอาไว้เป็นแนวทางนิดนึงค่ะเผื่อ
ครับอืม
ค่ะ
คนชอบเหมือนเฟิร์นนะคะ
อื
ค่ะ
ม
19
อืมอืม
ค่ะ
ก็ชอบ
ส่วน ค่ะที่เฟิร์นวงให้ก็เป็นตัวที่เฟิร์นเน้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะมี46 47
อ๋อ
67แล้วก็15 19แค่นี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับ
อืม
ครับ
แบบคนงบน้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เฟิร์นก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อื
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ม ครับก็เป็นการมาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะกลัวน้องเฟิร์นอาจจะฝันเป็น
ค่ะ
ได้ตัวใหม่แต่ว่ามาแล้วก็ไม่ได้ฝัน
สรุปแล้วก็คือเป็นเลขตัวเดิม
ค่ะใช่ เลข
ตัวเดิม
ยัง
ค่ะ
ตัวเดิมค่ะ
เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืมยังเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมสำหรับโค้งสุดท้าย
อืม
พรุ่งนี้หวยออกแล้วไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะน่าจะเลขนี้แหละค่ะ
น่าจะจบแค่นี้เลย
ครับ
ค่ะ
โอเค
อืมเอาอะไร
ครับผม
ใบไม้หล่นลงมาเลย
เต็มเต็มเต็ม
เนี่ยแบบ
นี่
แน่ๆแหละ
เต็มเลย
เต็มเต็มเลย
ค่ะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
เขาเต็มเต็มเลยใบใหม่หล่นใส่นี่
ครับอืมก็มีอะไรฝากถึง FC ไหมครับ
ค่ะก็ฝากให้เป็นแนวทางสำหรับ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราไม่รู้เนาะว่าเลขมันจะเข้าหรือไม่เข้า
ของงวด
ใช่
ไอ้นี้
ครับผม
ค่ะ
ก็ใช้ดุลของท่านผู้ชมมาเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะครับเราก็เป็นแค่สื่อกลางในการวางแนวทาง
นะ
ค่ะ
ครับผม
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมครับก็ท้ายสุดก็คงไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณน้องเฟิร์นนะครับก็ขอให้
ค่ะ
เลขที่ เป็นแนวทางนี้ให้เข้าในวันพรุ่งนี้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆเนาะ
ครับผม
นะครับเอา
อ่ะครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องเฟิร์นครับ
เราก็มาตามให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับสวัสดี
ตามให้แล้วสำหรับเลข
ค่ะ
ครับขอบคุณ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุด
น้องเฟิร์น
ของน้องเฟิร์นนะครับ
นะครับผม
อันนี้เนาะค่ะเลขน้องเฟิร์นก็ได้ไปแล้วเด้อค่ะน้องเฟิร์นยัง บ่เปลี่ยนแปลงนะคะยังได้เลขตัวเก่าอยู่ค่ะฝันก็ ฝัน
ก็ทางเพจด้วยนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงอันใดเนาะค่ะเนาะเลขน้องเฟิร์นก็คือเลขตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
วันนี้มาตามเลขโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับ
ก็คือว่า เป็น
FC กับคุณผู้ชมนะครับที่
เลข ที่ชอบ19เนาะค่ะ19เนาะค่ะเนาะ
ครับคุณผู้ชมก็น้องเฟิร์นฝันเฟิร์นให้แล้วนะครับว่าโค้งสุดท้ายนี้ก็คือยังย้ำตัวเดิม
เป็นเลขชอบของน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะ น้องเฟิร์นคือว่า
ครับ
มั่นใจมากค่ะงวดนี้มั่นใจ ก็คือว่าฝันเห็นงูเนาะค่ะเนาะมื้อวานฝันเห็นงูเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นงูสีทองนะคะเนาะคือว่าได้ตัวเลขมาแล้วก็มาฝันเห็นงูสีทองเนาะค่ะเนาะ นี่ บ้านน้องเฟิร์นเด้อค่ะ คือว่าน้องเฟิร์นมั่นใจหลายๆเนาะค่ะเนาะงวดนี้เด้อ ฝันเห็นงูย้ำตัวเลขเนาะค่ะฝันเห็นงูมาย้ำตัวเลขให้นะคะแต่น้องเฟิร์นน่ะ ฝันเห็นลูกก็ฝันเห็นงูเนี่ยงูสิเข้าเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าตีเป็นเลขเด้อค่ะฝันเห็นงู ฝันเห็นงูใหญ่เนาะค่ะนี่ค่ะต้นบักขามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขต้นบักขามกัน เบิ่งค่ะราหามีโชคมีลาภกับต้นบักขามเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่ก็น้องเฟิร์นนี่เพิ่นสิไหว้ต้นบักขามซุมื้อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอาอาหารหวานข้าวมาให้ต้นบักขามทุกวันเนาะค่ะทุกเช้าทุกเช้าเนาะค่ะไหว้ทุกเช้าเนาะค่ะเนาะนี่นะนี่ค่ะไหว้ทุกเช้าเนาะค่ะเนาะสองอ๋อหาเห็นเลขด้วยค่ะ นี่ค่ะซาลาเปา เพชรพารวยเห็นซาลาเปา เห็นตัวเลขในซาลาเปา
โค้งสุดท้ายแล้วให้ถามแม่หน่อยหนึงก่อนลง
นี่เด้อค่ะนี่ค่ะ เป็น19เนาะค่ะ19
แม่นบ่ถามหลายดอกฝันดีบ่คืน
19เนาะค่ะ19
ฝันดีบ่
19เด้อค่ะ เห็นตัวเลขในซาลาเปานะคะ ตรงกับเลขน้องเฟิร์นเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ FC ส่องดูเด้อค่ะ19เนาะค่ะเนาะ19 19เนาะค่ะ198เนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้เพจพารวยก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนจะลงคลิป